รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาสถานที่แปลกตาสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าน่าจะคุ้นตาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของการเลี้ยงปลากัดค่ะเรานำคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะกับที่นี่ค่ะกับอาจารย์น้อยปลากัดราชบุรีนะคะเป็นสถานที่ในการสร้างรายได้อาชีพหลักเลยนะคะซึ่งจะน่าสนใจขนาดไหนจะมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างใครที่สนใจปลากัดห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่ค่ะด้านหลังเรานี้นะคะมีความหลากหลายที่น่าสนใจแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะเราอยู่กับอาจารย์น้อยค่ะอาจารย์มงคลนะหัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะโอ้โหอยู่ด้านหลังเราถ้ามองอย่างเงี้ย ไม่รู้หรอกคืออะไรแต่มาถึงเขาบอกว่า
อ๋อ ก็เห็น เห็นแต่บอ
อาจารย์น้อยปลากัดราชบุรี
อ่า
ถามก่อนเลยว่าเขาเรียกกันอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเนี่ยอาจารย์เป็นอาจารย์หรือว่าเขาให้ความยกย่องเรื่องของปลากัดคะอาจารย์
ไม่ได้จบครุศาสตร์อ่าแต่ว่าเขาเรียกฉายาในวงการว่าอาจารย์น้อย
อืม ค่ะ
อ่าเพราะว่า ให้ความรู้ นะเป็นครูให้ความรู้เกี่ยวกับปลากัดโดยตรง
อ๋อค่ะ
อ่าเขาก็เลยเรียกว่าอาจารย์น้อยนั่นเอง
ค่ะอาจารย์น้อยทำปลากัดมากี่ปีแล้วคะ
โอ้สักสิบกว่าปีได้แล้วนะแต่จำไม่ได้หรอกว่าเมื่อไหร่อ่ะ
อ่าฮะ
อ่าประมาณสักสิบกว่าปี
เราเราเขาเรียกว่าเราเราเริ่มมาอย่างไรคืออาจารย์ทำปลากัดมาอยู่แล้วหรือว่าทำอาชีพอื่นอะไรยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
จริงๆเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอก นะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็แค่จะหาปลากัดมาเลี้ยง นะเพราะว่า ไปตลาดแล้วก็ไปเจอปลากัดในวัยเด็กอ่ะ
ค่ะ
หลายๆคนเด็กผู้ชายนะในวัยเด็กเนี่ยพอ โตขึ้นมาหน่อยก็จะไปหาช้อนปลากัดเอาตามป่าแล้วก็เอามาใส่ขวดแล้วก็เลี้ยงแต่ว่าชีวิตมันไม่เอื้ออำนวยหรอกวัยเด็กอ่ะเดี๋ยวพ่อแม่ก็บ่นมันก็ต้องเลิกเลี้ยงไปแต่พอวันหนึ่งเนี่ย เรามาทำงานนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยก็มีกำลังที่จะซื้อก็ไปตลาดไปตลาดนัดนี่เนี่ยไปซื้อปลากัดหม้อธรรมดาสมัยก่อนไม่มีไอ้สีสันอย่างนี้มันยังไม่ได้ถูกพัฒนาขนาดนี้ พอไอ้นี่เราก็ไปซื้อไอ้ปลาตามตลาดนี่เนี่ย ไปซื้อปลาตามตลาดมาผสมไปซื้อปลาตลาดไทย ไปซื้อปลาตกเกตเข้ามาแล้วก็มาเราก็ไม่มีความรู้ผสมมั่วๆไป แล้วก็ เจอเว็บ เว็บไซต์เมื่อก่อนมันไม่มี Facebook ก็เจอเว็บไซต์เราก็เข้าไปแล้วก็ เข้าไปดูโอ้โหปลากัดเป็นตัวหนึ่งสามร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพันบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้ไอ้งามไส้ ปลากัดโคตรแพงอ่ะเออปลากัดอย่างแพงนะ ทีนี้เนี่ย ในหัวมันคิดขึ้นมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าทำเนี่ยมันขายได้มันก็คงจะดีนะแต่เราก็ผสมมั่วเราก็ไม่รู้หรอกไปซื้อเข้ามาเลย ซื้อปลาแพงที่สุดหนึ่งคู่หนึ่งพันบาทเกิดมาไม่เคยไม่เคยซื้อมาก่อนเคยซื้อถ้าอีกตัวละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทแพงที่สุดเนี่ยก็คือแปดสิบบาทจากตลาดไทย
อืม
ไอ้ปลาตกเตะคัดทิ้งอะนะไปซื้อมาแต่ว่าพอไอ้นี่ก็ซื้อไอ้ตัวละหนึ่งพัน หลังจากที่เราไปซื้อแล้วเอามาทำอ่าแฟนไป
ค่ะ
ยืมสตังค์เข้ามาห้าพันบาทก็ไปซื้อปลาซื้อนู่นนี่นั่นเอาลงมือทำ
เขาให้ยืมด้วยเหรอห้าพันนะซื้อปลาห้าพัน
แฟนไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม นะ
อ่าฮะ
ที่ทำงาน
ค่ะ
เอาไปไว้แล้วก็เอาสตังค์เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปซื้อปลา
โอ้โหแสดงว่าแฟนสนับสนุนมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหเมีย เป็นคนรักเมียแล้วเมียรักมากอย่าบอกให้นะ
นี่ <laughs> ค่ะ หนูไม่ทำแล้วเรื่องประกันหนูมาทำชีวิตอาจารย์ ค่ะ ต่อเลยค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วอะแล้วก็ไปซื้อแล้วก็เอามาทำพอทำปุ๊บผ่านไปสามเดือน แล้วปลาก็โตนะเราก็คลุกอยู่ในห้องนี่เนี่ยก็มีแต่เสียง ทีนี้เริ่มมีแรงกดดันแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานใช่ไหมมีค่าใช้จ่าย
อืม อ่าฮะค่ะ
ก็เริ่มมีแรงกดดันแล้วเวลาเราเดิน เดินออกไปข้างนอกก็มีคนชี้คนพูดนินทานู่นนี่นั่นว่า ไปทำงานเราเกาะเมียกินนู่นนี่นั่นก็เข้าหูแต่เราไม่ค่อยไม่ได้ค่อยอะไรกับใคร
อืม
เสร็จแล้วก็ไปรับเมียกลับมากินข้าวอาทิตย์หนึ่งก็ ต้องอยู่เงินห้าร้อยอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ต้องอยู่ให้ได้เสร็จแล้วนี่ก็ พอผ่านไปสามเดือนปลาโตก็อยากจะขายปลาแต่ว่ากล้องมือถือสมัยก่อนน่ะโอ้โหแตกอีก
ค่ะ
อืมใช้ไม่ได้ก็ต้องให้เมีย ไปทำบัตรมามีสลิปนี่ทำบัตรอีออน ผ่อนกล้อง
ค่ะ
อืมพอได้กล้องมาแล้วก็ มาถ่ายปลาแต่ไอปลาที่เราตั้งใจซื้อมาจริงอะ เอาไปขาย
ค่ะ
ขายไม่ได้ ไอปลาที่แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งไอปลาที่เราเพาะมั่ว เอาออกขายหนึ่งนาทีปึ๊บ ขายเลย
อา
ขายเลยโทรเลยคลิกคลิก พอรับสายมีกี่ตัวแบบนี้บอกมีประมาณสักสิบซื้อเลยวันนั้นได้ตังค์หนึ่งพันบาทแบบงงๆโอ้อะไรวะเนี่ย
อา
ขายได้เฉยเลยมันเลยกลายเป็นแรงผลักดันเลยทีแรกห่อแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ห่อเพราะว่าไอ้ปลาที่เราซื้อแพงๆเอาออกไปขายแล้วขายไม่ได้
อืม
แต่ ไอ้ปลาที่เราเพาะมั่วๆแล้วก็ถ่ายรูปเอาออกไปขายขายได้
ได้
พองเลยใจพอง แล้วก็เริ่มทำปลา เริ่มทำปลา ก็เริ่มเรียนรู้
เรียกว่ากว่าจะ
ว่ามันจะผ่านมาสามเดือน
มาเป็นแบบราคาหลักร้อยหลักพันเนี่ยคือใช้เวลาแล้วก็ใช้การดูแล
ถูกต้อง
อาจารย์คะวันนี้มาแล้วอยากจะให้อาจารย์พาไปชมนิดหนึ่งว่าที่อาจารย์บอกมา เรื่องของการเลี้ยง
อ่ะ
ลักษณะของตัวตัวบ่อที่เลี้ยงแล้วก็อาหารการกินเขาต้องทำยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะว่าตัวเริ่มอนุบาลวันนี้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ชมไหมคะ
ครับ มี
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ไปดูอนุบาลกันนะคะว่าปลากัดเนี่ยกว่าจะจำหน่ายได้เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อ้าวไป
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดูในเรื่องของอนุบาลแต่วันนี้เขาเริ่มโตแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มา ครับอันนี้ก็ประมาณสักไซส์สามสิบวัน
สามสิบวัน
อ่าใช่ช่วงนี้ก็จะปลาเด็กอาจารย์ ยังไม่ไม่มีให้ดูนะเพราะว่ามือเจ็บนิดนึงก็เลยไม่ได้เพาะปลามาประมาณสักสามอาทิตย์แหละก็จะมีอันนี้ก็คือชุดสุดท้ายสามสิบวัน
อืมค่ะ อันนี้ สามสิบวัน
ถูกต้อง
สามสิบวันก็จะประมาณนี้
ถูกต้องนี่
อันนี้คือสีที่อาจารย์บอกไหมคะว่าที่ว่าเขาจะเปลี่ยนสีไปอีกไหมใช่ไหม
ถูกต้องเวลาเขาเกิดเนี่ย ไอ้จำพวกนี้เวลาเราทำเนี่ยพ่อแม่จะเป็นสีสวยเลยนะ
ค่ะ
พ่อแม่นี่สีตามที่เราจัดสรรแต่ตอนเกิดขึ้นมาปึ๊ก
อ่า สีนี้เลย
ถ้าลูกปลาสีอ่อนไอ้ถ้าพ่อแม่พันธุ์สีอ่อนนะลูกปลาก็จะออกมาสีอ่อนอย่างเช่นสีขาว
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิด เอ พ่อแม่พันธุ์มันสีเข้มนะเป็นโทนสีเข้มอย่างเช่นสีดำสีเอโทนสีเข้มอะ
ค่ะ
ลูกปลาก็ออกมาดำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พอโตขึ้นมาประมาณสักยี่สิบกว่าวันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวหมด
ค่ะ
มามันจะมีสีเขียวกับสี copper หรือว่าสีทองแดงนั่นแหละ
อันนี้มันไล่ไปทางไหนคะอันนี้คือ อ่าสามสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันแล้วไปทางไหนต่อที่อาจารย์คัดไว้
อันนี้อันนี้ไซส์สามสิบวัน
จ้ะ
อ่าอันนี้ไซส์หกสิบวันอยู่นู้น
แล้วไล่มา อ่ะไปดูทางนู้นค่ะ
อ่าไป
เชิญมาค่ะ
อันนี้ไซส์สามสิบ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 
อืม ค่ะ คอกหนึ่งอ่ะเขาได้ประมาณสักกี่ตัวคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์
ค่ะ
นะพ่อแม่พันธุ์นั่นเองก็อย่างที่อาจารย์เคยเพาะน้อยสุดๆนะ
จ้ะ ค่ะ
สองตัว
สองตัว
ใช่
น้อยสุดคือสองตัว
มากสุดๆนะมากสุดๆก็คือ
<laughs> ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ตัวต่อคอก
โหนับด้วยเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดโดยเฉลี่ยแล้วก็คืออยู่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตัว
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตัวอ่ะอันนี้คือไซส์กี่กี่วันคะเนี่ยอาจารย์
ถูกต้อง นี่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 อันนี้ก็จะไซส์หกสิบวัน
หกสิบวันสีเขาก็จะเปลี่ยนจากเมื่อกี้เนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องสี
เพราะเมื่อกี้มันจะเป็นแบบว่า
สีจากเขียวๆหรือขี copper เขาก็จะออกไปเป็นสีขาวนี่เลย
อ่าฮะ ค่ะ
อ่า นี่จะเป็นโทนสีขาวนี่เลย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นสีใสๆ
จ้ะ
แล้วก็จำพวกถ้าเกิดว่า เป็นสีไหลออก
จ้ะ
จำพวกนี้ก็ตามพ่อตามแม่ถ้าเป็นสีแดงมันก็ลอกจากสีเขียวจากสี copper ไปเป็นสีแดงเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นจำพวกสีไหลเข้าไอ้จำพวกนี้ก็ลอกจากเขียวไปเป็นสีใสๆแบบนี้
ค่ะ
อ่าลอกจาก copper ไปเป็นสีใสๆถ้าเป็น
ค่ะ
copper ก็ไปพวกมุกทอง
อืม
ถ้าเป็นเขียวๆก็ไปพวก blue green ก็จะมีทั้ง multicolor blue green นะพวก multicolor cop gold ก็จะมีสองอย่างนี้ แล้วก็แบ่งแยกเป็น red galaxy blue green yellow galaxy blue green หรือว่า red galaxy นะที่เป็น cop gold นะหรือจำพวกมุกทองเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
yellow
โอ้โห
นะ galaxy cop gold นั่นเอง
คือ คือความจริงคือควรต้องมาอยู่กับอาจารย์สักวันหนึ่งอะ
ไม่พอ
ไม่พอ <laughs> อาจารย์ถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเราเพาะมาแบบนี้แล้วคืออายุเขาต้องกี่วันถึงจะจำหน่ายได้อันนี้หกสิบวันละ
<laughs> เออ ก็ ถ้าเกิดว่า เราพูดก่อนปลามีสองสองเกรดสองตลาด
อืมอืม
มันจะมีตลาดเกรดสูง นะเกรดสูงนี่ก็ขายกันระดับหลักสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันนะหลัก ห้าพัน หนึ่งหมื่นอะไรอย่างนี้ก็จะมีตลาดระดับสูงแต่ว่ามันไม่ใหญ่มากแค่นี้
ค่ะ
อ่าส่วนตลาดความชอบอันนี้ไม่สนหรอกเกรดหรือไม่เกรดไม่รู้หรอกบางคนก็อยากได้เกรดบางคนก็ไม่ได้อยากได้เกรดบางคนไม่รู้แต่ว่ามันก็มีทุกราคาเหมือนกัน นะแต่ว่าตลาดใหญ่ขนาดนี้ อ่าตลาดมันใหญ่ต่างกัน เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ปลาพวกเนี้ยประมาณสัก ถ้าเราจะขายนะก็มีคนชอบตั้งแต่เด็กก็มีแต่ว่าโดยปกติแล้วเขาขาย ไซส์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป
ค่ะ
อ่าไซส์ก็คือ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเราบอกเดือนไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
สามเดือนตัวเท่าเมี่ยงยังมีเลย อ่าบางคนสามเดือนตัวใหญ่เท่านิ้วโป้
อ๋อ ค่ะ
อ่าก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกจำนวนเดือนไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าโดยหลักๆแล้วถ้าจะเอาสมบูรณ์เห็นเครื่องเห็นตำหนิทั้งหมดแล้วประมาณสี่เดือนครึ่งหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัน
สี่เดือนครึ่ง อืมค่ะ
อ่าอย่างนี้
อาจารย์คะอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นเป็นภาชนะที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเขา
อ่ะ
เขาต้องเป็นแบบไหนต้องกว้างขนาดไหนแล้วก็เรื่องน้ำเรื่องอาหารต้องยังไงบ้าง
คืองี้ภาชนะเนี่ยก็มีผลเหมือนกันแล้วก็มีหลากหลายอะไรที่
อืม ค่ะ
เราพูดงี้อะไรที่ใส่น้ำได้อะ
ได้หมด
ได้หมดแต่ว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเท่านั้นเอง
ได้หมดเลย ค่ะ
อ่าอย่างเช่น ถ้าฟาร์มอาจารย์นะถ้าฟาร์มอาจารย์เนี่ยเอก็จะเห็นว่า มันจะมีพวกกระแป๋งหรือว่าภาคอีสานเขาก็เรียกคุถังใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ามันก็จะมีกระแป๋งถังสีอะไรพวกนี้
อ่ะไปดู เดี๋ยวเราเดินไปชมค่ะ
ไปไป
ไปค่ะ
เนี่ยนะเป็นโซนฟอร์มนั่นเองนี่ตรงนี้
โซนฟอร์ม ฟอร์มหมายความว่า
ฟอร์มก็หมายความว่าเอาปลาขึ้นมาใส่ลงไปในถังตัวเดียวตัวเดียวเพื่อให้ปลาโต
อือฮึ อ
แล้วก็ไม่ให้เครื่องขาดนั่นเองเพราะว่าเวลาเราไปขายอ่ะเครื่องขาดก็ไม่ซื้อ
ื ม ค่ะ โอ้ นี่ก็คือในน้ำน้ำในน้ำแบบนี้
ใช่
อาจารย์หนูสงสัยว่าทำไมอะเวลาเราเราเลี้ยงอะน้ำในแต่ละภาชนะที่ใส่อะ
นะ
มันไม่ใช่น้ำใสแบบ
ใส่ปิ้ง
ใสกิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างนี้ คือ ในฟาร์มหลายๆฟาร์มเนี่ยมันก็จะมี อ่าก็จะมีรูปแบบของมัน
ค่ะ อือฮึ
นะในในฟาร์มหลายๆฟาร์มก็จะมีรูปแบบอย่างอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
จะธรรมชาติเป็นหลักเพราะว่า ทีแรกก็มีลูกน้องน้ำก็ใส่ปิ๊งแต่พอไม่มีเนี่ยเราก็ต้องอาศัยธรรมชาติเป็นหลักก็คือการใช้
อ่าฮะ ค่ะ
แดดนะเพราะว่าถ้าปลาโดนแดดเนี่ยพวก เชื้อแบคทีเรียก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเจริญเติบโต อ่าเราก็เติมน้ำอย่างเดียวรอปลาโตจับขึ้นขายเลยบึ๊บ
อืม
แล้วก็
อา
ใส่ เอาน้ำใส่เอาปลาใหม่มาใส่เท่านั้นเองไม่ต้องจัดการมาก
น้ำที่ใช้ นี่คือน้ำอะไรน้ำประปาธรรมดา
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ถูกต้องดึงขึ้นมาใช้ได้เลยแต่ว่า
ประปานี่ใช้ได้ไหม
คืองี้ <coughs> น้ำเนี่ยมันมีผลต่อการเลี้ยงปลาโดยตรงเพราะปลาต้องอยู่ในน้ำถูกไหมแต่ว่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มีหลายพื้นที่ที่มันเป็นน้ำบาดาล น้ำคลองน้ำประปาเห็นไหม หลายๆจริงๆเนี่ย มันใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักคำว่าค่าของน้ำ
อืม
ค่าน้ำก็คือค่า พี เอช ที่มันเหมาะสม ค่า พี เอช ที่มันเหมาะสมนี่ก็คือ ห้าจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ถ้ามันต่ำกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยน้ำก็เน่าเสียปลาอยู่ลำบากตัวปลาก็จะซีด
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่ามันสูงเกินไปอย่างเช่น เก้า สิบ อะไรพวกนี้จำพวกนี้เนี่ย เครื่องปลาก็ก่อนเป็นรูเป็นไป
ค่ะ
เครื่องมันก็จะเป็นรูเป็นพุนพุนพุนเครื่องก็จะเป็นซี่เรื่อยอย่างนี้ใช้ไม่ได้อีก ก็ อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมีผลชัดเจนนะถ้าเกิดว่า มันได้อุณหภูมิตามนี้เนี่ยว่ายน้ำกระดีกระดาเลยก็คือ เอ ยี่สิบห้า องศา
ค่ะ
ถึง สามสิบสอง องศา อันนี้เหมาะสมกับการที่ปลาจะดำรงชีวิตแล้วก็กินอาหารได้ดี
อืม ค่ะ
กินดีขี้สะดวกโตไวนั่นเอง อย่างนี้
อาหารล่ะคะอาจารย์ต้องเลี้ยงอะไรเนี่ยตั้งแต่เล็กๆมาจนจนประมาณนี้
อ่า อาหาร อาหารนะ ก็มีหลากหลายชนิด แต่ว่าชนิดที่นิยมก็แล้วกัน ปลากัดเนี่ยมันเป็นปลากินเนื้อ มันเป็นปลาล่าเหยื่อ
ค่ะ
ถ้ามันตัวเท่าปลาชะโดมันก็กินปลาช่อนน่ะ ถ้ามันตัวเท่าปลาช่อนกินปลาหมอทีนี้มันตัวเล็ก มันก็ต้องกินอาหารนิดๆนะ
ค่ะ อ่า
ก็คือไหลแดงนั่นเอง
จ้ะ
อ่าไหลแดง
ต้องให้เยอะไหมอาจารย์
ไหลแดงก็
เช้าเย็นหรือยังไง
มือเดียว
มื้อเดียว
มือเดียว ก็สำหรับอาจารย์นะ สูตรที่การให้ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ต่อน้ำเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเดินเหยาะแบบเหยาะน้ำปลาโชะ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 ไล่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ ก็คือแสดงว่าทั้งหมดนี่ไม่รู้กี่ร้อยตัวเนี่ยนะ อาจารย์ก็หยอกไป
อ่า ไล่เหยาะไปเรื่อยๆ
ตัวไหนพลาดก็อดกินนะลูกใช่ไหม
อืม ต้องไม่พลาดที่
<laughs> ต้องไม่พลาดนะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จแล้ว อาจารย์ปลาเนี่ย มันมีโรคไหม
มีที่มันก็เหมือนคนนั่นแหละ
ทำไง ทำไงอ่ะ
อ่า ก็ ต้องเป็นหมอปลา
หมอปลา
ใช่ แต่ไม่ได้ไปปราบผีนะ
หมอปลาที่ไหนปราบผี ปราบปลากาแทน
<laughs> อ่า หมอประกัดนะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นหมอปลา ทีนี้เนี่ยมันก็มี หลายโรคแหละ นะ แต่ว่า เราก็ต้องทำการรักษา ทำการวิจัย โอ้โห เลี้ยงปลากัดนี่ไม่ธรรมดานะ ใครบอกเลี้ยงปลากัดเป็นแค่เกษตรกร บอกเลยว่านี่คือนักวิทยาศาสตร์
อ่า
อ่า เพราะว่ามันต้องวิจัย
ค่ะ
ว่าปลานี่มันป่วยเป็นอะไรแล้วก็ใช้อะไรรักษา แต่ว่าที่ฟาร์มอาจารย์ สามสิบบาทรักษาทุกโรค
ทุกโรคนะ
อ่า หมายความว่า อาจารย์ซื้อเกลือ
ค่ะ
มันถูก สามสิบบาทนี่รักษามารักษาปลาได้หลายบ่อเลย
อื
เกลือสมุทรหรือเกลือทะเล
ม ค่ะ
นะ เกลือพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยลดความเครียดของปลา ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในน้ำ
อืม
และก็รักษาโรคของปลาด้วย
ค่ะ
นี่ก็คือยาที่ดี แล้วก็ที่สองที่สามก็คือพวกยาเหลือง ยาปฏิชีวนะ ตัวนั้นเป็นยาฆ่าเชื้อกับตัวเมทาลีนบลู ตัวนี้ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อรานั่นเอง
ค่ะ
นะ ก็จะมีทั้งหมด สามตัว แต่ตัวหลักเลยก็คือเกลือ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ชมความสวยงามของปลาตัวน้อยๆในกระป๋องกระแป๋งตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่ขึ้นตู้โชว์แล้วเนี่ย แบบไหนที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ แบบไหนที่มีราคาสูง
อ่า
เขาบอกอาจารย์ขายมาตัวละ สองหมื่น กว่าก็มีมาแล้ว
ใช่
ส่งต่างประเทศด้วย มีประเทศไหนบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ถูกต้อง ไป
อ่ะตอนนี้นะคะเรามาดูปลาที่เขาเรียกว่าใช้คำว่าขึ้นแท่นได้ได้ไหมขึ้นแท่นและขึ้นแท่นรอรอจำหน่ายแล้ว
ต้องอันนี้ก็เป็นปลาที่จำหน่าย
ค่ะ
ก็ มีมาตรฐาน
อือหือ
อ่าปลาก็จะมี หลายเกรดก็มีปลาเกรด
จ้ะ
A B C อะไรพวกนี้
ค่ะอย่างที่ตรงหน้าเราค่ะอาจารย์คะถ้าถ้าคนที่เขาอยากจะลองเล่นปลากัดลองเลี้ยงปลากัดเนี่ยเราต้องสังเกตแบบไหนว่าอันนี้คือตัวที่สมบูรณ์
อ่ะ คืองี้ ปลากัดเนี่ยมันก็จะมีประกอบไปด้วยครีบเครื่องของมัน
ค่ะ
แล้วก็ body
อือฮึ
ให้เราดู body ก่อน
ค่ะ
body เนี่ยต้องยาว แต่ไม่ต้องยาวขนาดปลาไหลนะยาวยาวปกติธรรมดา
อ่ะ <laughs> อ่ะคือดูตัวตัวเขาต้องยาวอ่า
อ่าตัวตัวต้องยาว
ประมาณไหนประมาณสัก ยังไงดีนิ้ว
ก็ ให้สมส่วน
สมส่วน
อ่าดูแล้วไม่สั้นป้อมอ่ะ
อ่ะค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยให้ดูที่หน้าปลา
ค่ะ
หน้าปลาต้องไม่หัก
หน้าต้องไม่หัก
ถูกต้องถ้าเรานึกไม่ออกว่าหักยังไงให้เราคิดถึงปลากาย
อ่าอ่าค่ะ
หน้า อ่าถ้าหน้าอย่างนั้นเราไม่ไม่เอาไม่สวย
ค่ะ
หน้าจะต้องโค้งแบบเครื่องบินเนี่ย
อ่า
นะหรือว่ากระสุนปืนนะอะไรอย่างนี้น่าจะน่าจะต้องโค้งอย่างนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ หางของปลาทีนี้มันก็มีหลากหลายสายพันธุ์แต่อาจารย์ยกตัวอย่างเป็น เอช เอ็ม พี เค ก็แล้วกันหรือว่า Half Moon ปลากัดก็คือจำพวกนี้
ค่ะ ค่ะฮาร์ปมูนปลากัด
ใช่ Half Moon ปลากัดก็คือหางจะต้องกางได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือว่าครึ่งวงกลมมันเอง อ่าแล้วก็มีก้านหางตั้งแต่แตกสี่ขึ้นไปสี่ แปด สิบหก สามสิบสองค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่า สวยที่สุดก็คือแตกสี่แต่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงแล้วก็มีแปดมีสิบหกอะไรพวกนี้
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้จะเห็นชัดหน่อย
จะเห็นชัดเห็นไหมนี่
อ่ะหนูถือให้อาจารย์อาจารย์อธิบาย
อ่ะ นี่เริ่มจาก
ตัวบอลอ่ะ
body ก่อนเลยนะ body ยาวๆเนี่ยตรงเนี้ยจากปากถึงโคนหางเนี่ยยาวๆอย่าให้สั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ ช่วงหน้าตรงนี้ใหญ่หักเนี่ยตรงเนี้ยใหญ่หักใหญ่โค้งงอแบบปลากายไม่เอาไม่สวยต้องโค้งงอแบบเครื่องบินตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
พอทีนี้มาดูเรื่องหางหางเนี่ยจะต้องกางเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ แล้วตรงเนี้ยเรียกช่อก้านหนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ยช่อก้านนี่คือการแตกของช่อก้านนี่ที่ปลายนี่นับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
นับก็อย่างอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะนี่ มันจะแตกตั้งแต่สี่ แปดสิบหกสามสิบสองแต่อย่างนี้เนี่ยมันแตกแปดให้เราดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยช่อก้านของมันทั้งหมดทีนี้ก็มาดูตะเกียบ
ค่ะ
ตะเกียบสวยๆนะตะเกียบสวยๆปลายตรงนี้ต้องไม่แตกเลย
อืม
นะปลายตรงนี้จะต้องแหลมๆแต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในมาตรฐานก็คือแตกสองได้ไม่ใช่ปัญหายังเป็นพ่อปลาสวยๆ คัดไปทำพ่อปลาได้นะก็ตรงนี้ปลายหนึ่งหรือสองสายน้ำหน้าสั้นหลังยาวปลายตรงนี้แหลมๆนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยปลายมันหยักเพราะว่า เกิดการต่อสู้กันในบ่อนั่นแหละแล้วก็มางอกใหม่มันก็จะไม่มีความคมเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
กระโดง กระโดงนี่ต้องฐานตรงนี้ต้องกว้าง กระโดงก้านหน้าจะต้องสูงข้างหลังตรงนี้จะต้องไม่เว้า ตรงนี้จะต้องไม่เป็นรู นะอย่างเนี้ย
อ๋อ
จะสวยมากๆเลยนี่ก็คือจำพวกการดูพวก
ค่ะ
เอช เอ็ม พี เค
ค่ะ
อ่าอย่างนี้
ก็คือใครอยากจะได้ปลาที่สวยงามก็ดูคร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้อาจารย์คะส่วนราคา
คร่าวๆตามนี้เลย ส่วน
ดียังไงบ้าง
ราคาก็มี ตั้งแต่ ถ้าเกิดว่าเราเดินอย่างเช่นตลาดปลาใช่ไหมก็มีตั้งแต่หลักสิบก็มี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นปลาเกตเขาก็ตั้งราคาสูงหน่อยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในตลาดหรือกลุ่มประมูลก็จะมีกลุ่ม Facebook ใช่ไหมกลุ่ม Facebook ตลาดคืองี้ <coughs> ตลาดเนี่ยมันก็มีทั้งหมดเนี่ยหลายกลุ่มเหมือนกันแต่ว่าเราพูดถึงตลาดก่อนก็แล้วกันว่าเอ ถ้าเกิดเป็นในกลุ่มโซเชียลเนี่ยตอนนี้มันก็จะมี TikTok
ค่ะ
นะ Facebook
ค่ะ
YouTube Instagram Telegram อะไรพวกนี้ก็จะมีในกลุ่มพวกนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีการประมูลนู่นนี่นั่นก็มีถึงหลักไปปลายถึงหมื่นก็มีอย่างนี้นะ
อืม อย่างที่เราบอกไว้ว่าอาจารย์ส่งปลาไปแล้ว หลักหมื่น
อ่ะ ถูกต้อง
สูงสุดอยู่ที่
สองหมื่นสามพันแปดสิบบาทประเทศอินโดนีเซีย
อ่ะทีนี้นะคะ ใครที่สนใจที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เปิดยังไงบ้างติดต่อเข้ามาช่องทางไหน
ก็
รับครั้งละได้กี่คน
คือ เข้ามาเรียนรู้แต่ว่าต้องนัดก่อนไม่จำกัดวัน
ค่ะ ไม่จำกัดวัน
ใช่ไม่จำกัดมันไม่จำกัดเวลามาเที่ยงคืนก็สอนเที่ยงคืน
<laughs>
นะอย่างนี้
มาได้นะคะเที่ยงคืนก็มาได้ อาจารย์บอก
<laughs> มาเที่ยงคืนก็สอนเที่ยงคืน
บอกช่องทางติดต่อนิดนึงค่ะ เบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่ออาจารย์ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
ก็ ไปที่ Facebook
ค่ะ
นะ Facebook ก่อนก็แล้วกัน Facebook เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยเลยพิมพ์ใน Google ก็ได้
ค่ะ
นครสวรรค์เขื่อนแม่วงแต่อยู่ราชบุรีนะ แต่ชื่อฟาร์มว่านครสวรรค์เขื่อนแม่วง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะติดต่อเป็นเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด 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 สาม เจ็ด หก เก้า หกก็อาจารย์น้อยแต่ส่วนใหญ่โทรมาไม่เจออาจารย์หรอกเจอแต่พี่พรคนที่สวยเพราะว่า
ค่ะ ผู้จัดการนะ
อันนั้นเขาเจ้าของ
อืมเขาเจ้าของ
ไอเราแค่เด็ก
คนเลี้ยง
เด็กเลี้ยงปลาล้างขี้ปลาไปวันๆอ่า
ค่ะ ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านหนึ่งค่ะอาจารย์สำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากัดคนรุ่นใหม่ อยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงเขาบ้าง
อ่ะ
ฝากได้เลยค่ะ
ก็ทุกอย่างสามารถทำได้หมดทุกคนน่ะทำได้หมดแต่ต้องมีความเขาเรียกว่ามีระเบียบมีวินัยแล้วก็ต้องมีความอดทนมากๆเพราะว่าปลากัดมันเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่แป้นพิมพ์ที่ไปถึงปั๊บเอาลงตั้งแล้วปั๊มปังปังปังมันจะออกมาเป็นปลากัดเลยมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งมีชีวิตเราต้องเรียนรู้มันใครอยากจะทำปลาเพื่อขายแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมให้ลองลองหาปลาไปเลี้ยงหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เรา ดูแลเขาได้เราใส่ใจเขาดี ในสองอาทิตย์คุณเพาะปลาได้ ถ้าเกิดว่าในสองอาทิตย์คุณเริ่มจะขี้เกียจตอนปลายๆคุณอย่าไปเพาะปลาเพราะว่า จากที่วันหนึ่งคุณจะสร้างรายได้มันจะกลายเป็นรายจ่ายอ้าวอย่างนี้
ค่ะก็ฝากไว้นะคะเรียนรู้กันก่อนใส่ใจดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์น้อยนะคะที่พูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะโอกาสหน้ารับรองจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ